มึงวันนี้มึงเห็นปะที่แบบครูให้ใส่เสื้อดำอ่ะโหแต่ละคนเอาเสื้อมาแข่งกันจัดอ่ะ
จะบอกว่าเห็นอีเด็กมอนั้นไหมที่เขาใส่เสื้อเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า
ลายไฟเสื้อลายไฟ
เออเสื้อลายไฟลุกพลุกพล่านอะเคยเห็นไหม
เออ ก็มันกำลังฮีตนี่ก็ นี่ใส่เสื้อแบบว่า
อืม
ก็คัดมาเหมือนกันนะ เพราะว่ามาโชว์เออ
เอ๋อ ต้องให้ได้อย่างนี้คุณ
นี่เนี่ยเด้าโชว์อะไร
จะบอกว่าตัวเนี้ยนะ
สี่พันแปดโหทำไมมึงใส่เสื้อแพงจังอ่ะ
เสื้อสีพื้นอย่างเงี้ยนะนะ
สี่พันแปดเลยไง
คือในช็อปนะมีแค่หกตัวได้มั้งช็อปที่ไทยนะ
โอ้ยเฮียขอขอจับได้ปะ
ยายา
เฮ้ยเฮ้ยขอดูป้ายหน่อยกูอยากเห็น กูอยากรู้มันตาอะไร
เออมึงจะบอกใครแล้วกันเออเออ
อันนี้เขาส่งมาให้รีวิวปะเนี่ย
คือสี่พันแปดนี่คือเซลล์นะ
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยี่ห้อนี้
อืม
มึง
เซเว่นก็มีขายอีดอก
ห่านคู่
ไม่ใช่
คือห่านคู่เพื่อน
ตาหันครู หันหันครู
ตาอะไรนะ เออ
หันครูพูดไหมค่ะหันครูหนึ่งสองสาม
ฮันครู
หันครูพร้อมกันเออพูดหนึ่งสองสามหันครู
ฮันครูเท่าไหร่นะ
สี่พันแปด
มันไม่เหมือนเสื้อตัวอื่นใช่ป่ะเพราะมันเป็น
หันครู
ฮันครู